อย่าบอกว่าตาดาวนี่มาเป็นสามีเธอนะ
พี่ชายหนู
พี่ชายหนูฮัลโหล
Phii Dao
โว้
มาหาพี่กิ๊กโดยเฉพาะเลยใช่ป่ะ
นี่ไง
เอาละ ไม่น่าไป
ดูไปก่อนแล้วมันมองนะ
เขาอยากเจอ Phii Dao อยากเจอเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรดาว
อยากเจอพี่กิ๊กไงที่เคยบอกพี่ว่าอยากเจอ
ขอบคุณมากดาวพี่ดีใจด้วย
ผมมาเชียร์พี่กิ๊กผมมาเชียร์พี่กิ๊ก
พี่กิ๊กไม่ได้แข่ง
ครั้งที่แล้วผมมาอัดพี่กิ๊กไม่มาไง
ใช่ใช่
ใช่พี่ไม่มาอ๋อมาเชียร์
ผมได้ยินข่าวพี่กิ๊กมา
ว่า
พี่มาแข่งว่าพี่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ว่าพี่กิ๊กไม่สบาย
ใช่ใช่พี่ไม่สบายก็เลยมา
ผมเนี่ยมาตั้งแต่4 โมงอันนี้5 โมงแล้ว
ครับ
แล้ว
รู้แล้วไงล่ะมาทำอะไร
มาเชียร์พี่กิ๊ก
เฮ้ยพี่กิ๊กไม่ได้แข่งพี่กิ๊กเป็นพิธีกรอะไรครับ
โทรเรียกรถพยาบาล
พี่คุยกับน้อง
ไหน
อยากฝากบอกพี่โออยู่ว่าเล่นไปหมดเลยอ่ะเมื่อกี้
แล้วแต่
เอาที่สบายใจ
ก็แล้วแต่
เดี๋ยวเนี่ยจะเล่นอะไรใดๆกันเนี่ยหัดเกรงใจดาวบ้างนะดาว ดาวมองข้างๆแบบอะไรพวกนี้งงมากเลยอ่ะใช่ไหมดาวเราเข้าใจโอเค
โอเคนะ
ไปเซเว่นมาป่ะวันนี้ ไปไหมฮะ
ไป AIS ครับ
ไปถามเขาทำไมม.ศรีปทุม
รู้จักกับบาวิวไหม
ไม่รู้จักแล้วก็ไม่อยากรู้จัก
ที่เดียวกันเหรอ
อยู่ที่ไหนหนูเป็นนักเรียนที่ไหน
คนละม
มงคลพระนครค่ะ
อ๋อ
เขาอยู่ชั้นบนหนูอยู่ชั้นล่างเขาอยู่ชั้นบนหนูอยู่ชั้นล่าง
อ๋อแล้วสะกิดอ่ะ
อะไร
อะไรไอ้กูไปสอบน้อง กูไม่ใครกูไปสอบน้องผมเนี่ย
เขาเรียนที่เขาบอกเมื่อกี้ไงผม
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงสะกิดเขาทำไมอ่ะ
ยุ
พูดไปเลยอันนี้คือพูดไปเลย
ยุทำไม เดี๋ยวจีบเขาอีกแล้ว
Phii Dao บอกว่าไปทุกที่บ้านเขาไม่เห็นไปเลย
มันมีประกวดเสียง
บ้านแกมีประกวดเลยป่ะล่ะ
ประกวดป่ะล่ะ
ประกวดเปล่า
เขาบอกว่าไปทุกที่ที่มีตั๊กแตน
บ้านมีตั๊กแตน ที่บ้านมีตั๊กแตน
มีครับ
โชคดีบ้านไปยุง
ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉัน เอง ที่ไม่รักดี
ไม่โทษใครโทษใจตัวเองคืออะไรพี่
ดาวชอบมาก
ดาวถึงกับเปลี่ยนตำแหน่งนะ
จะเลิกเป็นเงาเสียงพงเทพแล้วอ่ะจะ
เป็นเงาเสียงตั๊กแตน
เป็นเงาเสียงตั๊กแตนดีกว่าเอาสิ
ได้ไหม
อยากเป็นคนรัก
นะ
ไม่ได้อยากเป็นชู้เอาสิ
ครับผมครับผม
พี่เขาล้วงอะไรอยู่
ไปหวังอะไรจากเขาไม่ได้ไปหวังอะไรจากเขาไม่ได้หรอกครับ
ถ้าผมร้องแบบ สองท่านนี้
แย่
เขาจะแข่งกันอยู่
อ๋อเดี๋ยวเราร้องดีกว่า เดี๋ยวเราร้องดีกว่า
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายดูเชื่อพี่อย่าถ่ายพอดูถ่ายเลย
มันจะไปอีกอย่าง มันจะไม่ยอมเรา ทำไมไม่ร้องครับ
ผมเจอ
ครับ
ไม่เคยเจอแต่ว่าผมไปดูที่
เขาคอนเสิร์ต
สวนลุมไปได้ไปสวนลุมใช่ป่ะ
สวนลุมพี่นี
ผมไปกินเตี๋ยวแล้วก็ได้ยินเสียง ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต
ไปดูคอนเสิร์ตเขามาแล้ว
ผมไปกินเตี๋ยวแล้วก็ได้ยินเสียงเฮ้ยนี่เป็นเพลงที่ผมชอบไง
มาเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรพี่
เพลงอะไร สงสารลุงข้างๆเลยลุงข้างๆลุงข้าง
ปาดเหงื่อ
อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
อ๋อคือเพลงนี้
เห็นไหม
ผมเจอครั้งแรกผมเห็นไกลๆโทรทัศน์ที่ที่สวนลุมไม่มีไอ้ที่แสดงที่สวนลุมอ่ะ
ดูในโทรทัศน์หรือว่าดูจริง
ไม่ใช่มันมีโทรทัศน์ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อไม่มี LED ใช่ไหมคะไม่มีจอข้างหลัง
มอนิเตอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ LED
ไม่ใช่ LED
เขาอุตส่าห์ช่วย
พี่บอกตั้ง
น้องเขาอุตส่าห์จะช่วยแก
พี่บอกตั้งแต่แล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
เพลงอะไรคุณดาวเพลงอะไรที่ฟังเพลงอะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ห่างกับเวทีเท่าไหร่
ใช่
เพลงที่คุณร้องที่คุณฟังเพลงอะไร
จะไปถามทำไมอ่ะ ถามแล้ว
แต่ว่าพี่ดูสัญญาไว้ผมไว้เมื่อเทปที่แล้ว
ว่า
พบเธอเพียงครั้งแรกหัวใจกับเธอ
เขาจะมาแข่ง
อะไร
เขาจะมาแข่งเพลงของใคร
แข่งเพลงอะไร
แข่งเพลงของใคร
พี่ชมพูฟุตตี้
เขาบอกเขาจะมาแข่งเป็นเงาเสียงพี่
อ๋อจะมาเป็นเงาเสียงชมพู
ผมซ้อมตลอดตอนนี้
อ๋อที่แกมาเนี่ย อ๋อที่มาวันเนี้ย
ไม่ต้องรอเขาแข่งก่อนถึงมา
สัญญามันไว้มันมา
ไม่ใช่มาทุกครั้งเลยหรอ
ผมมาเชียร์พี่กิ๊กวันนี้
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยเชียงคานยังมีที่ว่างไหม
อันนี้เชียงคานอาทิตย์หน้าผมไปครับ
จะไปเที่ยวอ่ะจะไปเที่ยวเชียงคานจังหวัดเลย
เอาดูเลยเหรอเอาดูเลยเหรอ
ไปอยู่เลย
แล้วจะไปจังหวัดไหนแล้ว
เชียงคานแล้วจังหวัดเลยเอาแล้วเราเตรียมตัวไปจังหวัดไหนอะซื้อตั๋วยังเนี่ย
เพชรบูรณ์
เดี๋ยวก่อนเชียงคานมีใครว่างไหมเอารถมารอที่เพชรบูรณ์ เอารถกระบะมารอเพชรบูรณ์พลอยนี่ลงรถมาปั๊บเอาขึ้นเชียง เดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จัดการให้ โอเคป่ะนี่เครียดแล้วเนี่ยเครียดแล้ว
เครียดละ
เครียดแล้วเนี่ยไหมเนี่ยเครียดแล้ว
ไอ้ที่ติดต่อเชียงคานเพชรบูรณ์
เอางี้ ย้ายได้ไหมย้ายเชียงคานมาอยู่เพชรบูรณ์ได้ไหม เดี๋ยวคุยกับผู้ว่าให้ เพชรบูรณ์เนี่ยตีเส้นออกไปอีกหน่อย ไปอ้อมเชียงคานมา
เครียดเครียด
โมโหเครียด
นี่ไง
เครียด
เครียดเครียด
ใจเย็นด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวหาทางให้เดี๋ยวพี่คุยให้
เดี๋ยวเขาเคลียร์ให้ เดี๋ยวพี่เขาคุยให้
โอเคมาดูฟังเสียงเพลงนี้นะฮะอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ดนตรีมาครับเชิญ